ยกช่อฟ้าใบลังกายกเสาเอกเสาโท โอ้ยจีปาถาช้างก็ได้ไป ไปมอบผ้าตรงผ้าไตรไปมอบกฐิน ช้างเราก็ได้งานไป ล้วนแล้วแต่หลวงพ่อสร้างไว้ให้ หลายคนก็
น้องดาวครับน้องดาวมงคล
โอ้ทำไมมีหลวงพ่อทำ ช้างทำไมได้งานหลวงพ่อคิดได้คิดดี
น้องดาวมงคล
แต่บางคนก็ไม่คิดดอก
วันนี้เป็นวันเกิดของน้องนะครับ
เขาทำได้เองเขาคิดได้เองนั่นแหละ ก็แล้วแต่ใครจะคิดไป
วันเกิดของน้องวันนี้นะครับครบรอบ
แต่ที่สำคัญก็หลวงพ่อก็บอกว่า
ห้าปีนะครับ
อยากจะขยายงาน
ครบรอบห้าปี
ให้ช้างมีงานทำ
ก็
โดยการนำช้างเข้าสู่พุทธศาสนา
จัดวันเกิดให้น้องนะครับ นี
บวก่กับก็มีโครงการช้างคืนถิ่นก็ช้างก็มีงานอยู่กับที่อยู่กับหมู่บ้าน
เมซีก็มาให้กำลังใจเยอะมากเลยนะครับนี
แล้วก็เกิดหมู่บ้านช้างเกิ่ดขึ้น บริเวณตรงนี้
น้องดาวมงคลนะครับ
คนข้างนอกเขาก็เห็นเขาก็ดีใจ ก็เป็นบุญเป็นกุศลไป เป็นสิ่งที่หลายคนก็มองเห็นคุณค่าของ ช้างของคน
ขอบคุณนะคร
แต่สิ่งหนึ่งที่หลวงพ่ออยากจะให้มาต่อยอดก็คือ
ับสวัสดีครับ